สวัสดีครับโอ้ เทียนประเพณีแห่เทียนเข้าพรรษาค่ะแต่ละโรงเรียน พร้อมคณะครูอบต เห็นไหม <laughs> เอาฟ้อนฟ้อนลูกหลาฟ้อน เออนี่โรงเรียนบ้านเมืองเก่าค่ะ นำทีมคณะอบต ทีมงาน ทั้งหมดอ๋ออันนี้อันนี้บ้านอย่างน้อยเนี่ย <laughs> ฝนค่ะสวัสดีค่ะโอ้ลูกไซกับมาน้ำมันเนี่ย <laughs>
สี่มาหาตาแม่เว้ย
เอาฟ้อนฟ้อนลูกไซสวัสดีครับสวัสดีครับลุงแอร์ ฮัลโหล ฮัลโหลลุงแอร์ครับเพิ่นจะมาเบิ่งอ้ายเพิ่น
ครับผม
สวัสดีค่ะค่ะเพิ่นอยู่เทิงรถกับนางอันเทียนพุ่นนะ <laughs> มาเอาบุญน้ำกันได้ ว่าไม่ต้องก่อนแม่พุ่นนะใหญ่ป้าดโรงเรียนบ้านเมืองเก่า สวยงามค่ะสวยงาม สวัสดีค่ะคุณครูคุณมิตรภูงามงาม
อยู่ข้างบน
วายุหาลูกก็ไม่เห็น จ้าสวัสดีครับเอาไปไปไปรถรถจะชนแล้วสวัสดีครับ รถจะชนแล้วปะลูก โอ้ยแม่ก็อยากถ่ายวิดีโอให้สวยๆลูก ไม่เอาน้องขึ้นรถด้วยชุด ชุดเอาน้องขึ้นรถด้วย เอาน้องมาขึ้นรถได้ไหม ได้น้องนั่งตรงนั้นนะเอา <laughs> จับดีๆนะลูกเออจับน้องดีๆเออ เดี๋ยวแม่ถ่ายวิดีโอลูกเดี๋ยวเจอกันตรงนั้นแหละแม่ตามไป จับดีๆสวยงามครับโอ้โห ดูนางเทียนเรา เลิศที่กันกัน เอาเลิกเดี๋ยวแม่ถ่ายรูปสวยๆพี่กันหันมายิ้มหน่อยเลิกเออยิ้มพี่ชุดด้วยเลิก แม็กเออ เลิศ ทางนี้ ทางนี้เป็นกระบวนต้นดอกเงินค่ะ สวยงามคุณครูสวัสดีค่ะ แม่ ยิ้มด้วยนะเลิกยิ้มหวานๆปีหน้าก็เป็นนางสงกรานต์แล้วพี่กันน่ะสวย <laughs> สวยงาม อืม งานคือเก๋ คนบางคนชอบครับน้องมาร์ทก็ชอบครับ เอามาพ่อไอ้เจ้าของสวัสดีค่ะ
อ่าจริง มาขายข้าวเหนียว
นะหลานก็อยู่ทั้งรถนั่นแหละ ประเพณี วันนี้มาเอาบุญน้ำกันจ้า สุผู้สุคนอิ่มบุญไปตามๆกันน้องมาดน้องชุด แล้วก็เด็กๆทีมงานน้องกันกัน เพิ่นเป็นนางเทียน น้องแม็ก อากาศก็กำลังดีค่ะ อากาศดีดีเมื่อนี้พี่น้อง สมกับมาเอาบุญ บ่ฮ้อนมีแต่ความซุ่มเย็น ฝนตกโปรยปลายมา
ต้องการจับเทียน
อ๋อได้เลิกได้ เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ